สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับธรรมะในโลกทำงาน รายการเล่าเรื่องดีๆ ที่หยิบคุณธรรมจากพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะหมวดบารมีสิบมาปรับใช้ในชีวิตจริงค่ะ
ครับ วันนี้ตอนที่สองเกี่ยวกับศีลบารมี เรามากับเรื่องที่ฟังแล้ว บอกเลยว่าอาจทำให้คุณผู้ฟังนั่งเงียบคิดนานเหมือนผมครับ ชื่อเรื่องนี้คือ สายตรงศีลธรรมครับ
พูดถึงศีล เรามักนึกถึง ห้ามโน่นห้ามนี่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้ว ศีลบารมีไม่ใช่แค่ไม่ผิดศีลเท่านั้น แต่คือการรักษาความถูกต้องไว้ แม้จะต้องแลกด้วย โอกาสที่โลกยื่นมาให้ค่ะ
ใช่เลยครับ อย่างเรื่องของพีทที่เราจะเล่าวันนี้ เขาไม่ได้แค่ไม่โกง แต่เขาเลือกที่จะยืนหยัดทั้งที่รู้ว่าจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป พีทเป็นคนรุ่นใหม่ครับ อายุ สามสิบ ต้นๆ เติบโตมากับแม่ที่เป็นครู สิ่งหนึ่งที่แม่สอนมาตลอดก็คือ ลูกครูต้องไม่โกงใครนะลูก
ตอนแม่เสีย เขายังเก็บคลิปเสียงงานศพไว้ในโทรศัพท์เลยนะคะ แค่ได้ยินเสียงแม่ในวันเหนื่อยๆเขาก็รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาควรทำ
แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้เจอบททดสอบจริง ๆ ครับ เขาถูกโยกไปอยู่แผนกจัดซื้อที่มีโครงการรัฐ ระดับหลายร้อยล้าน และวันแรกที่เขาทำงานก็โดนเรียกไปพบหัวหน้าเลยครับ
ในห้องนั้นหัวหน้าไม่ได้สั่งอะไรตรงๆนะคะ แค่พูดเปรยๆว่า คอมมิชชั่นพวกนี้เขาเรียกน้ำใจ ไม่ใช่สินบน แล้วก็มีซองเอกสารสีน้ำตาล วางลงเบาๆบนโต๊ะ
ฟังดูเหมือนฉากในหนังเลยนะครับ แต่สำหรับพีทมันคือของจริง พีทกลับบ้านไปด้วยความรู้สึกเต็มไปหมด ทั้งกลัว ทั้งลังเล ทั้งไม่อยากเสียอนาคต
แต่สิ่งที่เขาทำคือ เปิดคลิปเสียงงานศพฟังซ้ำๆอีกหลายครั้ง ลูกครูต้องไม่โกงใครนะลูก แล้วตัดสินใจได้ค่ะ ในวันรุ่งขึ้น เขาวางซองนั้นคืนบนโต๊ะ พร้อมกับพูดว่า
ผมอยากทำงานในระบบ ถ้าอยู่ไม่ได้ ผมยอมเดินออกเอง
หลังจากนั้น พีทก็ถูกย้ายค่ะ ให้ไปทำงานด้านเอกสารแทน ถูกลดบทบาท หลายคนคิดว่า เขาเลือกผิด
แต่สองเดือนผ่านไป สื่อใหญ่ตีข่าวการทุจริตในโครงการนั้นครับ ชื่อของพีทกลายเป็นชื่อเดียวในทีมที่ไม่ถูกสอบสวน ไม่นานบริษัทที่ปรึกษาโครงการรัฐก็ติดต่อมาครับ ให้เขาไปช่วยวางระบบตรวจสอบ ด้วยเงินเดือนมากกว่าเดิมหลายเท่า
เรื่องนี้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเป็นผลจากการฟังคำสอนของแม่ให้ไม่โกงใคร เราจะเห็นได้ว่า ศีลบารมีไม่ใช่แค่ไม่ขโมย แต่มันคือการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องเสี่ยง แม้จะต้องเสียอะไรบางอย่างไป
เห็นด้วยครับ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย บุคคลถึงสุคติได้เพราะศีล ถึงทรัพย์สมบัติได้เพราะศีล ถึงพระนิพพานได้เพราะศีล เพราะเหตุนั้นพึงชำระศีลให้บริสุทธิ์
ศีลคือความมั่นคงภายในค่ะ มันอาจจะไม่ทำให้เรารวยเร็ว หรือเดินลัด แต่มันจะทำให้เรานอนหลับสบาย และยืนตรงได้แม้ในวันที่โลกบิดเบี้ยว
คุณผู้ฟังครับ บางครั้งในโลกทำงาน เราอาจได้ยินคำว่า จะเอาดีต้องยอมเล่นตามเกม แต่เกมที่ไม่แฟร์เล่นไปเราก็ไม่ชนะจริง
ก่อนจะจากกันในวันนี้ ขอฝากเอาไว้สักนิดนะคะ บางครั้งการให้อาจไม่ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่อาจเปลี่ยนใจของใครบางคนในวันที่เขาแทบจะหมดแรงไปต่อ
วันนี้เราอยากชวนคุณกลับไปฟังเสียงในใจตัวเอง เพราะบางครั้งเสียงเล็กๆ อย่างที่พีทได้ยินจากแม่ อาจเป็นเข็มทิศที่แม่นยำที่สุดในโลกที่เต็มไปด้วยทางลัด
ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกลับมาฟังเราอีกนะคะ ทุกตอนเราจะนำเรื่องราวจริงในโลกทำงาน มาร้อยเรียงกับหลักธรรม เพื่อให้ธรรมะไม่ไกลตัว ขอบคุณที่ร่วมฟังเรื่องราวกับเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ